ฟลายอ๋อบัสมันออกของแทงอะถ้าออกของจริงๆอะถ้าออกของให้บัคควรเป็นของ damage แล้วก็ของแทงแค่นั้น อ๋อ เจ๊เข้า free fire ยัง นี่เห็นละนอนละ
โหรจัดน้อง XD ทำอะไร
เข้า free fire เจ๊วางสายวางสาย
ไม่มีใครเล่นแล้วเหรอแล้วพี่มึงอะ
ฮัลโหลฮัลโหลก้า Yeah, my cup and free fire and FF คุยคุย Fuck you, my you my fucking I know I know I know ขอตูนหน่อย I know ขอบันท้ายหน่อยอัน บันท้ายบันท้ายขอบันท้ายของนี้มัน I am ขอ yes ตูนหน่อยครับ yes ตูนมึงครับ รู้แต่กูอยากกดตีนมึง I am stupid my you my fucking I know ขอตูนหน่อยครับ อยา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 มันถ้ากลัว3-4เหมือนพวกเราเล่นกันแค่สองคนนี้อะ ไหวนะไหวนั่นเกี่ยวของมึงเว้ย โอเคเล่นตาเล่นสายใครครับ ไปเดี๋ยวเดี๋ยว หวังว่าเราจะไม่เจอไอ้ผู้เดิมพันนะเว้ย ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวหวังว่าเราจะเจออะไอ้ผู้เดิมพันอะ เออขอร้องเออไม่ใช่ทีมอื่นนะถ้าทีมอื่นนี่ไอ้ทีมอื่นนี่กูออกเกมเลย
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
ทำไมทำไมกูเจอแต่คนใส่ก้านทองเลยวะก้านทองแทบเต็มเครื่องเลยเว้ย ใส่ก้านทอง พี่ชายเอาไว้ด้วย กูไปฟาร์มที่เล็กๆดีกว่าแล้วเขาค่อยขยับมาที่ใหญ่ เนี่ยถ้าตายกันหมดเราไปดูคนอื่นแล้วแบบรายงานการแข่งอีสปอร์ต
ตรงนี้คนเยอะตึงตัวไว้
ไอคนภาคการแข่งกูว่าอะไรคนภาคการแข่งน่าจะบอกว่ามึงภาคแข่งกูเหรอ คือแบบมี
ได้ปืนแล้ว
ได้ปืนแล้ว เฮียมีคนจะตายว่ะมีคนมากมายกำลังจะตายจากไอ้เหี้ยเจ๊ตายไปก่อนแล้วเสร็จแล้วก็เป็นตาต่อไปก็คงจะเป็นเพื่อน ฮะ โอ้ยแหลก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 ไอ้เหี้ยแหลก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 เหี้ยถ้า เหี้ยกูกลัวนะเพื่อนเพื่อนอาจจะเล่นเดิมพัน เออ อยากเจออีกอ่ะโอ้แค่เกมมันง่ายอ่ะอยากเจออีกอ่ะโอ้
skill cooldown อยู่
ไม่ใช่เราหรอกเว้ยกูอยากชนะเว้ย เรียบร้อยโอเคเขาได้คิว no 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 ฟังกูไว้นะเหลือกูคนเหลือคนเหลือมึงคนเดียวให้เอาเนี่ย เวลากูฆ่า เวลากูฆ่ามาถึงแล้วไอ้เหี้ยมันมาตะกูเลยไอ้เหี้ย มันเผา โอ้กูจะตายแล้ว กูอะตายแน่เลย หนีไม่ได้อ่ะ ไปแล้วไอ้ไปแล้วไอ้เวลเลยกูตาย-31เออใช่ไงกูเปลี่ยนเซตก่อน อืม กูโดดทะเลทรายก็จริงนะแต่กูไม่ได้โดดแดงซาร่าบาป ก็มึงกูทะเลทรายก็ กลัว ทะเลทราย กูลบไปสามแมปลบไปสามแมปแล้วนะ ลบไปสอง กูเอา skill ตัวชาร์จนูล้วนอะตัวชาร์จล้วนเอา อืม หมดแน่มึงอะ ลบหมดแน่อะมึงอะลบหมดแน่ เดี๋ยวตอนนี้เรามีเพื่อนตึกตอนนี้เรามีเพื่อนตึกเราไม่ต้องกลัวตายกันแล้ว โอ้โหตายแน่ ไม่มึงมือดูคนในทีมพวกมันดิ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
มึงเชื่อกูเชื่อมึง
ไปยังเวิร์กช็อปเทคโนโลยี
เออไหนๆกูก็จะตายแล้วว่างั้นกูโดดกลางแมปแม่งเลยที่ประจำกูที่เก่า โอ้โห
ตรงนี้คนเยอะ ตื่นตัวไว้
โอ้โห ไปแล้ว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  ไอ้เชี่ยไอ้กูเจอระดับอายุคีวะเนี่ยแบบกดมา 14 แล้วแบบโดนลุมเอเคลุมยิงตายหรือเปล่าเนี่ยกดมา14แล้วโดนลุมยิงตายอะ
ได้ปืนแล้ว
วงนัดเดียวไม่ถึงศัตรูนะยิงไม่เดียวแตก ไม่ไม่พี่ปื้มตัวปลอมกูไม่เชื่อ กูไม่เคยเจอพี่ปื้มเขาเล่นโทรศัพท์เลยนะ อันนี้ อ่าอันนี้จริงคลิปเก่าเขาเล่นโทรศัพท์แต่อันนี้คลิปใหม่แล้ว นี่ก็อันนี้เขามีคอมแล้วเขาเล่นคอมดิ ไม่ไม่เหตุผลที่เขาเล่นคอมรู้อะไรไหมก็คือเขาอยากเจอพวกที่แบบมันไร้ชีวิตอะพวกที่แบบฆ่าไม่ตายอะไรอย่างนั้นอะพวกที่ตายยากอะ เอาจริงนะกูเคยแบบ ให้น้องชายกูแบบเอาคอมของน้องกูมาเล่นเว้ยมาเล่นคอมเว้ยเอาน้องชายกูมาเล่น free fire เล่นคอมเว้ยแล้วแบบมาเจอแต่อะไรรู้ไหมเจอแต่พวกเล่นคอมเลยเว้ย แล้วคือใจพวกเล่น
ฉันสร้างเรดาร์ซูเปอร์แล้ว
อาบาเปจิโนเอซิเปริเจจิโนเอลเปเดลลิโกเอซิเปเปจิโน เอาไปหาเว้ยไอ้เหี้ยกูเจอคน ทรงเชงกูเล่นทรงเชงกูเนี่ยไอ้เจ้าทรงเชงกูไอ้เจ้าทรงเชงกูนะรถจบความไอ้เหี้ย ทรงเชงกูกำลังขับทรงเชงไปหาพวกมึงอยู่ ขับทรงเชงลากตีนไปหาพวกมึงอยู่ พี่กูแต่ก็บอก ไหนวะ ใครเอาของใหม่นะ
ของอยู่นี่
กูจะลงชาร์จอย่างเดียวเลยตอนเนี้ย กูจะลงชาร์จอย่างเดียว ช่องใหม่กูไม่ชอบเรียน ไม่ได้นะกูจะกู เดี๋ยว เดี๋ยวทรงเชงกูอยู่ไหนวะเนี่ยเจ๊ ไปทำอะไรลงน้ำมาให้ผมมารับ ให้พี่ ให้พี่ไปส่งไหมน้องสาวพี่ไปส่งไหมน้องสาว ให้พี่ไปส่งไหมน้องสาว เจ๊ขับเจ๊ว่ายน้ำขึ้นมาหน่อยเดี๋ยวผมขับไปส่ง ส่งเชง
แถวนี้มีเสียงฝีเท้า
เดี๋ยวมันเอาป้อมปืนติดกับรถได้ไหมวะเอามันเอาป้อมปืนติดกับรถได้ไหมวะ
ขอบคุณนะ
กูอยากให้ป้อมปืนอะ ไม่ต้องขอปิดคลิป